เสียงตามสาย ของท่านผู้นำ ท่านประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้พ่อแม่พี่น้อง ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเด้อ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ มาบัดดี้มา มามามาให้ละ มาเร็วเร็วเร็ว มาลูกเดี๋ยวใครไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยู่เอ้ย เดี๋ยวเพิ่นจะปิดหีบก่อน มาลูกมามาเพ่ มามามา มาวิ่งวิ่งวิ่ง ถาดเจ้าอยู่นี่
ได้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ
ถาดเจ้าอยู่นี่เร็ว
ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
นี่ข้าวถาดไว้นี่
การเลือกตั้ง
มาลูกมา
จังหวัดนี้
สมาชิกสภา จังหวัด มาลูกมา
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเรา
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเด้อ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะลูกนะ อ่ะ เอาตัวแทน อ่ะลูกอ่ะ
จะเข้าไปทำงาน
อันนี้อ่ะเจ้ากิน
ในสภาครับ
อ่ะอย่าเกี่ยวกวนกันอ่ะอย่า
มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
เอ้ย นี่ของเองอยู่นี่ลูกวิจิ อ่ะกินนะ คนละตี้ กินเลย ท่านมาดามไทยให้ละ มาดามให้ละ มาดามให้แล้วนะลูกนะอย่ากวนปี้อย่ากวนปี้มันยังไม่ได้กิน ไอ้บัดดี้มันยังไม่กิน กวนมันอ่ะลูกอ่ะบัดดี้อ่ะ กินเยอะๆ กินเลย ใช่ใช่ปหลวง แล้วกิจกรรมบ้านก่อน ทำบุญก่อนวันนี้เพิ่นให้ทำบุญเพิ่มเพิ่นว่า
ตอนใกล้จะหมดเวลา
สร้างบุญเพิ่มจะได้ โชคดีมีโชคเพิ่นว่า เขาแล้วบุญไม่พอ เลยไม่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเฉียดบ่ได้วันนี้ได้ละ
เวลาท่านลงคะแนนนะครับ
วันนี้ได้แน่นอน วันนี้ได้แน่นอนเห็นไหม
ซึ่งวันนี้จะมีการ
แปะยิ้มเพิ่นยิ้มให้ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆมันไป
ตอนที่ไปประชุมมาเวลาถึงเวลา5 โมงปั๊บนะครับ
เดี๋ยวไปพ่อหลวงเอ้ย ไม่นอนหลับทับสิทธิ์หรอก
การรักษาความปลอดภัย
สิทธิ์มี
ต้องปิด
ต้องรักษา
ทางเข้า
หากไม่ไปใช้เขาจะนำไปใช้มันนะ
ตั้งนั้น
สิทธิ์มีต้องรักษา อย่านอนหลับทับสิทธิ์
5 โมงแลงนะครับ
หากท่านไม่ไปใช้สิทธิ์คนอื่นจะนำสิทธิ์ท่านไปใช้มันนะ เด้อป้าลุงเอ้ยอย่าไปเลือกคนดี เข้าสภา จังหวัดเพื่อนำมาพัฒนาบ้านเฮาก่อน
ทางเข้านะครับ
นำมาพัฒนาบ้านเรา คนดีมีนะ ทุกคนดีหมดแหละ แต่ต้องเอาคนดีที่สุด คนดีที่สุดไปหน่อย ทุกคนเป็นคนดี แต่จะมี อยู่คนหนึ่งที่ดีที่สุด คือดีกว่าเปิ้ลนะ เปิ้ลว่าดีที่สุด ดีที่สุดในกลุ่ม ที่เปิ้ลลงสมัคร เลือกตั้งนะครับ เปิ้ลดีที่สุดเราก็ต้องเลือกคนดี คนดีมี แต่ต้องหาให้เจอ โอ้หาคนดีหายากนะ บางทีหาทั้งชีวิตยังไม่เจอก็มีนะ ที่หาทั้งชีวิตก็ไม่เจอนะคนดี แต่มีคนดีมี แต่ต้องพยายามหาให้เจอก็แล้วกัน หาให้เจอแล้วจะเจอคนดีคนนั้น แต่ทุกคนเป็นคนดีหมด ข้าพเจ้าก็เป็นคนดีอยู่ แต่ดีในระดับเรา ความดีมันมีหลายระดับนะ ความดีไม่ใช่ดีก็ดีเลยนะมันโอ้มันต้องวัดก่อน ดีระดับไหนอะไรยังไงโอ้คนดีนี่มันหลายอย่าง ความขยายความคนดีมันต้องขยายออกไปอีก ดีมากดีน้อย ดีมากๆดี ดีที่สุดเห็นไหมดีมีหลายแบบน้อยชาเนาะ ไอ้ชามันนอนอยู่นี่ใครไปรู้มัน ถ้ามันจะไปเลือกตั้งไม่ได้หรอก ก่อนๆไปได้ แต่นี่คือมันไปไม่ได้นะ คนแตกอึดๆนะ เดี๋ยวเขาว่าโอ้ พี่ก็มาใช้สิทธิ์มันว่าไม่ได้ไม่ได้ชามึงอย่าไปนะเว้ย ไปไม่ได้นะเอง อยู่บ้านเนี่ยดีที่สุด ขืนไปแล้ว สภา กรรมการแตกสนั่นกันถึง ยุ่งเลยนะ ห้ามไปนะเชื่อเอานะ ที่แล้วแล้วมาเองไปได้แต่ต้องรู้ตัวเองนะ อ๋อถ้า เป็นเมื่อก่อนหาปลุกคิงไปใช้สิทธิ์แล้วนี่ แต่ตอนนี้ปลุกไม่ได้ขืนปลุกลุกมา ข้าก็วิ่งเหมือนกันเลย